ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนสายงานบริหารสถานศึกษา ของนางจิรัตน์พัฒน์ใจเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำพะแล ในการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง ช่วง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดระบบงานประกันคุณภาพให้ได้มาตรฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการการบริหารงานวิชาการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีทุกปีอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีการทบทวนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น มีการปรับปรุงหลักสูตรกลุ่มสาระทั้ง แปด กลุ่มสาระให้ทันสมัยและเหมาะสมกับผู้เรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการประกาศมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ มีการส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการการจัดการเรียนรู้ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมจักสานเสวียน กิจกรรมการเรียนรู้กล้วยฉาบสมุนไพรไร้เทียมทาน กับกลุ่มอสมบ้านตำพะแล กิจกรรมการเรียนรู้ผลิตเห็ดฟางในตะกร้า กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยโครงงานสาระวิทยาศาสตร์ น้ำยาอเนกประสงค์จากวัสดุธรรมชาติ การใช้เทคโนโลยีสื่อสารเพื่อการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ในสถานการณ์ยุคโควิด สิบเก้า มีการจัดระบบการนิเทศและติดตามผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง การบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ มีการเบิกจ่ายตามระเบียบพัสดุของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด โปร่งใสตรวจสอบได้ สามจุดสอง การพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้าร่วมอบรมได้แก่ การอบรมทักษะการเรียนรู้แบบออนไลน์ การอบรมการจัดการเรียนรู้แบบวิทยาการคำนวณระดับประถมศึกษา การจัดอบรมจินตคณิตระดับบุ๊กวัน การจัดอบรมให้ความรู้ด้านการผลิตวิดีโอด้วยสมาร์ทโฟน แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา การอบรมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและเสริมสร้างทักษะชีวิตเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา การอบรมการใช้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน การอบรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติใหม่ การอบรมครูแกนนำหลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียนสู่การเป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมประชุมการวิจัยการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามจุดสาม การบริหารจัดการอาคารสถานที่จัดระเบียบที่จอดรถรับส่งนักเรียน ปรับปรุงทาสีป้ายโรงเรียนให้สวยงาม ปรับปรุงป้ายจราจรภายในโรงเรียนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างคนเก่ง สร้างคนดี และมีความสุข ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพได้เข้ารับการอบรมดังนี้ อบรมโครงการเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อบรมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและเสริมสร้างทักษะชีวิตเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา กิจกรรมทดสอบความรู้ทางพระพุทธศาสนาโดยศูนย์การศึกษาพระศาสนาวันอาทิตย์วัดตำม่อน เข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้นำองค์กรวิชาชีพครูไทยกับสมาพันธ์องค์กรวิชาชีพครูไทย เข้าร่วมกิจกรรมผู้นำองค์กรด้านพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของชาติและสังคมร่วมกับสมาพันธ์ครูแห่งประเทศไทย ห้า ได้ปฏิบัติงานตามนโยบาย ยี่สิบ นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง ได้รับมอบหมายจากกลุ่มโรงเรียนเมืองพะเยาหนึ่ง นำเสนอนวัตกรรมระบบดูแลและงานประกันคุณภาพ หก ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยและคุณธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติดังนี้ มีการปฏิบัติอยู่ในกรอบจรรยาบรรณ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม มีการปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีจิตสำนึกที่ดี มีการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ มีการรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรและตนเอง ผลการพัฒนาตนเอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านผู้บริหารได้รับรางวัลนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาระดับคุณภาพดีมาก ด้านครูได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับคุณภาพดีมาก ด้านผู้เรียนได้รับรางวัลด้านการคัดลายมือเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ได้รับรางวัลด้านการเขียนเรียงความเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ข้าพเจ้า นางจิรพัฒน์ใจเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำพะแล ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ